สวัสดีท่านผู้ชมที่น่าฮักทุกท่านนะครับ วันนี้ MR.KRIANG ผู้ชายเข้าครัวนะครับ จะมาคั่วบ่าลิดไม้ใส่หมูสามจั๊น และกะหน่อไร่ต้ม ตางเหนือเปิ้นก็จะฮ้องว่าบ่าลิดไม้นะครับ ภาษากลางก็จะฮ้องว่าลิ้นฟ้าหรือว่าเพกา เจื้อว่าหลายๆ คนก็คงจะมักเหมือนกั๋นนะครับ เมนูนี้ ไปครับ เฮาเข้าไปดูก๋านทำกั๋นเลยนะครับ ว่าก๋านทำคั่วบ่าลิดไม้ใส่หน่อใส่หยังพ่อง วันนี้แม่ก็ฝากบ่าลิดไม้หรือว่าเพกา บางตี้ก็ฮ้องว่าลิ้นฟ้านะครับ ฝากกับน้องสาวมาหื้อสองฝัก ก่อนตี้เฮาจะเอามาคั่วหรือว่าผัดนะครับ เฮาจะต้องล้างน้ำทำความสะอาดกั๋นก่อนนะครับ แล้วก็เอามาหั่นหรือว่าซอยหื้อมันบางๆ อี้นะครับ บางตี้เปิ้นก็จะเอาไปเผากั๋นก่อน แล้วก็เอามาซอยหรือว่าหั่นนะครับ แต่เฮาบ่เยียะอย่างอั้น เฮาจะใจ๊แบบสดๆ อย่างนี้เลยนะครับ บ่เจื้อลองเยียะผ่อนะครับ ลำ ส่วนหมูตี้ใจ๊วันนี้ก็จะเป๋นหมูสามจั๊นนะครับ ใผจะใจ๊ส่วนใดก็ได้ ได้หมดนะครับ ล้างน้ำเสร็จก็เอามาหั่นเป๋นติ้นเป๋นต่อนหื้อมาปอดีกำปอดีกำ เอามาผ่อวัตถุดิบกั๋นนะครับ ก็จะมีหน่อต้ม หอมแดง พริกแต้ กะปิ จะไคร้หรือว่าตะไคร้นะครับ หอมขาวหรือว่ากระเทียม และก็บ่าลิดไม้หรือว่าลิ้นฟ้านะครับ ใบกุ้มก้อขาวหรือว่าแมงลักนะครับ ตามด้วยสามจั๊น ส่วนหน่อตี้ใจ๊วันนี้ก็จะเป๋นหน่อไร่นะครับ หรือว่าหน่อบุ่นก็ได้ แล้วแต่ความชอบของใผของมันนะครับ ก่อนตี้เฮาจะไปคั่ว เฮาจะต้องมาซ้ำหรือว่าซอยอย่างอี้ก่อนเน่อ บ่ฮู้ว่าภาคกลางกับภาคอื่นฮ้องกั๋นว่าอย่างใดนะครับ แต่ภาคเหนือเปิ้นจะฮ้องว่าซ้ำกับซอยนะครับ <laughs> ถ้าอู้ผิดอย่างใดก็ขอสุมาอภัยตวยนะครับ เพราะว่าบางตี้เปิ้นฮ้องบ่เหมือนกั๋น เฮาก็จะเอาไม้เสียบลูกจิ๊นนะครับ แตงเข้าไปหื้อมันเป๋นเส้นเป๋นเส้นอย่างอี้ แล้วก็ตัดนะครับ ตัดเสร็จเฮาก็จะไปต๋ำน้ำพริกกั๋น เฮาจะใส่จะไคร้หรือว่าตะไคร้ลงไปก่อนนะครับ ตามด้วยหอมขาวหรือว่ากระเทียมนะครับ หอมแดง และก็พริกแต้หรือว่าพริกขี้หนู ใส่ลงไปแล้วก็ต๋ำนะครับ ต๋ำหื้อมันละเอียด หื้อมันเข้าๆ กั๋น บ่แนะนำหื้อใจ๊เครื่องปั่นนะครับ ถ้าใจ๊เครื่องปั่นเนี่ยมันแหลวเกินไป พอเฮาต๋ำละเอียดเรียบร้อยนะครับ เฮาจะเอากะปิเข้าใส่แล้วก็ต๋ำแหมกำนะครับ ต๋ำๆ หื้อมันเป๋นเนื้อเดียวกั๋น พริกแก๋งก็จะมีแค่นี้เองนะครับ ง่ายๆ ต๋ำคนเดียวก็ได้นะครับ ต๋อนนี้เฮาก็ได้พริกแก๋งออกมาเรียบร้อย เฮาก็จะไปคั่วกั๋นเลย ตั้งน้ำมันหื้อจ๋นฮ้อนนะครับ แล้วก็เอาพริกแก๋งตี้เฮาต๋ำไว้ใส่ลงไปคั่วนะครับ คั่วหรือว่าผัดหื้อจ๋นมีกลิ่นหอม ถ้ามันหอมแล้วนะครับ มันจะจามดังชิวชิวอี้กำแล้วอะ <laughs> แล้วก็เอาหมูตี้เฮาเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปคั่วหรือว่าผัดหื้อมันเข้ากับพริกแก๋ง เฮาจะคั่วหรือว่าผัดจิ๊นหมูหื้อมันมอกปอแฮปอดีนะครับ มอกหื้อมันแง้วหรือว่าสะดุ้งนะครับ แล้วก็ละไว้สักกำ ถึงจะเอาน้ำล้างครกเข้าใส่ เปิ้นว่าลำบ่ลำอยู่ตี้น้ำล้างครกว่ะครับ ตึงบ่เจื้อแต๊ๆ นะ <laughs> ลำบ่ลำมันอยู่ตี้เฮาปรุงปู๊น ใส่ลงไปแล้วก็ก๋นนะครับ ก๋นๆๆ หื้อมันเข้ากั๋น รอสักกำนะครับ เฮาถึงจะเอาบ่าลิดไม้แล้วก็หน่อต้มนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ก๋นนะครับ ก๋นๆๆ หรือว่าพลิกนะครับ หื้อมันเข้าๆ กั๋น หื้อมันเป๋นเนื้อเดียวกั๋นนะครับ บ่ดีเอาค่อนไปตางใดตางนึ่ง พอมันเข้ากั๋นแล้วนะครับ เฮาก็จะปรุงรสนะครับ เฮาจะใส่ผงคั่วแห้งก๋าถ้วยแดงลงไปก่อนนะครับ ใส่นักลำนัก ใส่น้อยลำน้อยนะครับ ใผบ่มักนักก็ใส่น้อยๆ นะครับ ต๋ามด้วยรสดี แล้วก็เอาน้ำแฮใส่ลงไป แล้วก็โกนนะครับ โกนๆๆ หื้อมันเข้ากั๋น หื้อมันเข้าเป๋นเนื้อเดียวกั๋นนะครับ เฮาจะเติมน้ำลงไปเหียน้อยนะครับ มอกปอแฮปอดีก็ปอ ถ้าเฮาบ่ใส่น้ำลงไปนี่นะครับ บ่เมี้ย บ่หน่อกับบ่าลิดไม้เนี่ย ไหม้ติดหม้อนะครับ <laughs> โกนเข้ากั๋นแล้วนะครับ เฮาก็จะมาจิมผ่อว่ารสชาติจะออกมาเป๋นแบบไหนนะครับ ใผมักอย่างใดขาดอย่างใดก็ใส่ แล้วก็รอหื้อจ๋นใก้สุกนะครับ ถ้ามันใก้สุก เฮาจะเอาใบก้มก้อขาวหรือว่าแมงลักนี่นะครับ ใส่ลงไปแล้วก็โกนนะครับ โกนๆๆ หื้อมันเข้ากั๋นแหมกำ ก๋านใส่ผักนะครับ เฮาจะใจ๊เวลาแค่ 1 นาทีก็ปอนะครับ ในก๋านคั่ว ถ้าใส่เมินเกินไปนี่นะ มันจะบ่ลำ ต๋อนนี้คือกลิ่นหอมขนาดเลยนะครับ หอมตึงบ่าลิดไม้ หอมตึงเครื่องแก๋ง หอมตึงใบก้มก้อขาว กลืนน้ำลายลงไปแล้วบึกบึกบึกเอานะครับ <laughs> อยากกิ๋นข้าวนะครับ สุกแล้วก็ปิดแก๊ส จัดใส่ถ้วยใส่จานเลยนะครับ กิ๋นอย่างใดหื้อลำนะครับ ก็แป๋งข้าวแป๊บๆ อย่างนี้นะครับ แล้วก็กุ้ยเลยนะครับ ป๊าดต๊ะ มันตึงเหมาะแต๊ๆ คั่วบ่าลิดไม้หรือว่าคั่วลิ้นฟ้านี่นะครับ เวลากิ๋นนี่นะ มันต้องมีใบก้มก้อขาวหรือว่าแมงลักกิ๋นตวยนะครับ ใผบ่เกยลองกิ๋นกับผ่อนะครับ ลองนะครับ แล้วจะติดใจ๋ <laughs> สุดยอดแต๊ๆ เมนูนี้ มีบ้านไหนภาคไหนทำอย่างอี้พ่องนะครับ ลองคอมเมนต์มาบอกกั๋นหน่อย ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเพจกั๋นตวยนะครับ